แค่ไอ off ไอ carry ตัวอะไรวะไม่ใช่ carry offlane ใช่ไหม offlane วินรันไม่ใช่วินรันวินรันแหละ มันห้า
อะไรโอ้
ห้าคนนี่หว่าตี้มัน
ของมันนะนะ
ใช่ไหมกิวเดียวกันหมดเลย
อ๋อ
เกมเดียวกันหมดเลยเหรอวะอุ้ย
ตั้งชื่อมันซ้ำกันหรือเปล่า
ฮะ
ว่าสงสัยมีเกมสองอะไรเงี้ย
แถไปเรื่อยเลย โอ้ยเก้าศูนย์สุดยอด เก้าศูนย์เลยเหรอวะ นี่กับบัตรมาวะเนี่ยเมื่อกี้
เออสกอร์สกอร์ แต่อันที่สองสิบหกเลยนะ
ไอ้สัตว์
เหมือนมันทำคอนเทนต์เสร็จแล้วมันก็เปลี่ยนชื่อทำคอนเทนต์เสร็จแล้วก็เปลี่ยนชื่อ น็อตเอาอะ skill ไม่เอาแต่
อืม เรา
เฮ้ยน็อตเอาวะ
จะห้าวแล้ว
เราซับไงซับเราต้อง
เออ stun สองอื้อหือ
เออ
ยังรอเลย body block body block body block
ไม่ต้อง body block นะจรัสโอ้ยไอ้นิวมึงของกูปะเนี่ย
เออ
โอ้ยอีกอีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งช็อตนะอีกตัวอีกตัวไปเร็วไปเร็ว
ไอ้น้อง หน้าที่ผมหน้าที่ผม
อยู่ไหนวะ
นั่นนั่นมันตัดต้นไม้ขึ้น
อยู่ไหนวะ
อ๋อ
ด้านซ้ายนะซ้าย
เขายังอยู่อีกเหรอ
นั่นแหละ
เออ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนั่นนั่นนั่นเอาจะจะเอ๋จะเอ๋ตัวเอง
ไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับ
มึงไม่ไม่ไม่อัพหนึ่งเหรอเพื่อนอ๋อโอเคได้อยู่เดี๋ยวหนึ่งเลยเอ้ยเอาเอาเอาคลิปเล่นเลยเดี๋ยวกูไปเล่นกับมันเอง เออเออเก็บเก็บเก็บแรงไว้เก็บแรงไว้
เอาเรื่อง
เฮ้ยน็อตมาฟีดนี่ว่ะ
ยังมาซี่ตายเนี่ย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิขอฟังแป๊บ
ตามหัวมาตามหัว
เออ
เอ้า
เชียร์เพื่อนอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เอา
เดี๋ยวไปวะ
มันทิชชี่ตายแล้ว สวยจัด
เออเลิกรัด
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฟาร์มป่าเลยเพื่อนฟาร์มเลย carry ต้องรวย อย่าไปคาดหวังไกลปัก
ตายไปสามแล้วข้ามอะไรกับกูเลย
กูตายไปสี่อ่ะ
เออ
สบายใจได้เกมนี้
ไม่
เฮ้ยกูตายสามนี่หว่า
ไม่กูไปฟาร์มอะ
คนจะฟาร์มนานแล้วเพื่อน
ถูกถูกถูกทำถูกแล้วเร็ว
บอกมึงให้ฟาร์มตั้งแต่ต้นเกมแล้วมึงก็ยังดื้อ
ทำถูกแล้ว
ไปเล่นไก่ปัก เออแล้วอย่าไปเล่นไก่ปัก
เออ สี่แล้วตามทันเปล่าทันทันเปล่าคิดดิ
เออ
โอ้โหไปอย่างเงี้ย
อืมเยอะจริง
ไอเนียนน็อตเนียนตีน่าจะรอดปะ เอาดิ
โอ
โอ้โห้ไม่รอดยากอยู่
ไม่ไม่ได้ใช้เลยวะ
เอา
เออ
ที่มัน combo กันเป็นชุดเลยอะ คนหนึ่งจับคนหนึ่ง sleep คนหนึ่ง stun
ทำไงเนี่ย มันไม่มีใครมา
เออถอยกันนะ
น็อตไอ้นิวลง
โอเคโดนไป
ไอ้เย็น
ไอ้ลูกพี่กูโดนแล้ว
เออเอ็ดเอ็ดเอ็ด
เออ
เออรับตี
โอ้เอ้ยเอาเอาสักตัวเออ
รับเฮ้ยเฮ้ย
เอาไม่ตายเหรอวะ
อืม
อ๋อ วินรันไอ้เหี้ย
เอ้ยอย่ามาทางนี้
มึงโกรธอะไรกูนะ
อย่าทำแบบนั้น
ก็คือ
<laughs>
เรามีแผนสองแล้ววะทำไงดีวะ
แฟนหนึ่งยังไงวะ
แผนหนึ่งคือหลอกล่อไอ้แจกแล้วให้มันตายใจ
โอ้โห
เนี่ยมันตอนนี้มันตายใจแล้วได้เวลาแผนสองแล้ว
โอ้ยตายใจ โอ้ยตายใจแล้วโอเคโอเค
แต่ แต่พวกพวกพวกกูนี่คือตายยับ
เอาแฟนต่อ
สำเร็จแล้ว
เลยนะ
เดี๋ยวนอนเล่นปะเดี๋ยวเล่นต่อปะ
เล่นเล่นเล่น เล่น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 แน่นอน
เคเล่นเกม
กำกำลังอุ่นอุ่น
เล่นเกม
เล่นเล่น
อุ่นอุ่นเนี่ยเล่นแน่นอน
ง่ายด้วย
ถ้าถ้าชนะถ้าชนะอาจจะเลิกถ้าแพ้นี่ต่อแน่นอน
น่าจะได้เล่นกันทุกคนแล้ว
ไม่เลิกไม่เลิกวันนี้ไม่เลิกละ
เออ
ไปเลยครับ พรุ่งนี้ลางานแล้ว
มึงถึงขั้นลางานเลยเหรอ
อืม
เอาสักตัวดิ เอาเลย
เฮ้ยมาว่ะ
เออ
เอาอะไรไปแพ้วะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ได้อยู่
อันติอันติคุณดาวโดนโดน
โดนอะไรเมื่อกี้ หามัน
เออเออเอาอีก
อะไรเออนิดเดียว
เออสุดยอดไป
เออ
เออ
เลยสุด อืม
รุดไปเล่นแครี่เถอะเดี๋ยวกูซับให้
อ่ะ
เดี๋ยว ยอมง่ายยังไง
อ่าเดี๋ยวเติมมานาให้ซุดดีกว่าซุดมึงเดอะแบกเอาไป เอารางวัล อ๋อเออ
นี่ด้วย
มีซุดนี่หว่ากูไม่ซื้อไม่ต้องซื้อเซนที่แล้วไม่ได้แต่เงินกู
มีวาด้วย
ซื้อไอ้สัตว์มึงฟังพึ่งเพื่อนมัน
เอาหวังพึ่งทุกคนจังหวะนี้ไม่หวังพึ่งพวกมึงอ่ะ
เออ
หยอกหยอกหยอกโอ้ยพวกมึงนี่แบบ คาดหวังได้เสมอ
ไม่ทันแล้ว
<laughs> ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ทันอะไร
ไม่ทันแล้ว
กู ทำหน้าที่ซับที่ดีให้ตลอด ฟาร์มทั้งป่าเลย
รถอะไรกูวะ
<laughs> หน้าที่ซับที่ดี เพื่อบิงเพื่อบิงเพื่อบิง ขอบิงเอ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ย
เย็ดเค
ไอ้ผมมีทีมผมมีทีม
เอาว่ะ
เอ้ยเอาเรื่อง
ความหวังกู
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกกูแล้วคำว่าทีมของมึงอะ
<laughs>
เหมือนมึงไม่นับพวกกูสองคนนะ
ไม่มีแล้วตอนนี้ ไม่มีทีมเหลือ
เอาไม่ทันว่ะ
เฮ้ยมาว่ะ มันนะ
มัน
เดี๋ยวขอขอขอบิง
สุดสุดสุดลูกพี่กูอย่าตาย
เออลูกพี่กูแบกอยู่ ด้านล่างว่ะอ๋อชาแมนนี่ชาแมนมาวอร์ดตรงนี้เหรอ
ไปไปวอร์ดปะ
เออน่าจะ ไปตบชาแมนดีกว่า
มาดิโก้
เอาเชี่ยมาจากไหนวะ ยี่วิลัน
ไม่เห็นเลยเหรอ
น่าจะไม่เห็น <laughs> มึงถามประชดเพื่อนแล้วเพื่อน เพื่อนก็ต้องไม่เห็นอยู่แล้วบอกว่า
โอเคขอโทษ
ติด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 แล้ว
ขอโทษ
ถึงมึงถึงมึงจะพูดมาตลอดเพื่อนก็ไม่เห็นไง
โอเคโอเคขอโทษ ไอ้มาซี่ออกอะไรวะทำไมมันดูเหมือนมันมาได้ไกลวะ
เออเอาเรื่อง
เอ๊ะตีมันได้แหละปล่อยให้พวกกัน set up ให้แล้วกัน บวกกันอยู่ไหมวะทำไมภาพเหมือนบวกกันเลยวะ
อืมนิดนึง
บวกไง
เอ้ย
นี
เออเอ้ยจะตายแล้วนี่เอ้า
่
เอาเหี้ยตายตายจริงด้วย
เอาจริงด้วย เอาจริงด้วย
ใครบอกจะตายวะตายจริงนั่นแหละ
ไปเลย
แม่งไปดูข้างล่างเปิดแล้ว
เฮ้ยชาแมนวะ ไอ้เหี้ยของกูให้กูเถอะ ดับเบิลเอสเตนเลย
มันไถ่ป้อมหมดเลยวะ
เอาเรื่อง
เออ อะไรเดอะแบ็กอยู่ไหนไม่รู้
เราเนี่ยวันนี้
เออ
ได้กูต้องได้แล้วกูขอเดินอีกรอบนึงผมไม่มาทางเดิมหรอก
ไอ้เหี้ยแสบโอ้ย
ได้ก็ป้อมมึง
โอ้โหมึงมึงมึงใจเย็นนะเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอก่อนรอก่อน
ใจเย็นกูร้องไม่ได้แล้วปั๊บ
เฮ้ยมันโดดมันโดดมันโดดมัดอันมัน
โอ้โหตันตันก็แย่แล้วเพื่อน
ตัน เร็วจะตายไหมเนี่ย
เดี๋ยวดิ คุณดาวเพื่อน
ทำไมเลือดเร็วจังวะ
เอาเมนติเมนติ
เออ
ตามได้ตามได้ ไอ้เหี้ย
เอา บี บี หายไปเลย มิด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 
เป็นลั่นไปหาซะมึง นี่แหละกูนี่แหละลาช็อตมึงเออ
เอา เฮ้ยเอาออกมาซี่มา เอาเหี้ยกดบิงไม่ไป
เออนั่นแหละตันขู่มันหน่อย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ระเบิด
ระเบิดระเบิด
ระเบิด
ระเบิด
ไม่มีมีมันระเบิดไม่ทันหรอก
ตูม โดนกูไปแล้ว
นั่นไงระเบิด
โอ้ my god เยอะด้วยนะระเบิดหมดแหละ
มันจะมาแล้วล่ะจะมาแล้ว ยังไงเด็ก
คือคือให้มันตีกูก็ไม่ได้ใช่ไหม บิงไม่ได้ ไม่ดู
มันมาว่ะ ปิดไม่ทัน เออเอาเรื่อง
เออไหนวิลันอยู่ไหนอ๋อ
ไปละ
เออมันไปแล้ว
กู
ไป
พูดถึงพูดพูดถึงชื่อวิลันกูก็ไปแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วปล่อย ปล่อย ปล่อยไป
ไป
นิวเอาเลย
บักเอามะปกติเอา
เอ้ยสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรล่อล่อ
ล่อว่ะเอจินี่ใครวะ
ที่กู
เฮ้ยเจมอ๋อตีแล้วเหรอเมื่อกี้ อ๋อมีไปแล้ว
ได้
เฮ้ยปักกูไม่มีอันนี้
โอ้ไกลยังวะเออไม่ต้อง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  ไป
โอเค เอ้าเย็บพุ่งไปทางนู้นเฉย
เออมึงด่ากูแล้ว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่มีตัดต้นไม้ โอ้ยรัน
อืมวิลัน
ถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมถอยก่อนถอยก่อน
ทำอีกแล้วไปไหนแล้ววะ
ระวังเจอวิลลันอีกนะนิว
โดนอะไรนะวิลันเหรอ
ไม่กูโดนขังตัวในต้นไม้แล้วก็ตายเลยทำอะไรไม่ได้
ไม่ตีแรกเหรอไอ้เพอร์เฟกต์เหรอ
เออมันทิชชี่ปะปาระเบิดมาข้างในหรือว่าอะไรวะไม่รู้ไม่รู้โดนอะไรมาก
ชี้ใครตัวตายหรือเปล่า ไม่รู้เห็นกระโดดมา
โดดไปที่ใครไม่รู้ โอ้รู้ตัวอีกทีก็ตายแล้วตายคาต้นไม้แหละเอา เฮ้ยเอาวะ
เอ้ย
เอาวะเฮ้ยไอเทมปลาไอเทมปลาไอเทมปลาใครวะ
ไอ้ยัดแม่ไอ้วิลัน
เอาวะปักปักปักไม่มีไอจิตนะไอจิตที่
เออ
เออ
ใครวะ
เออ
เอ้ยไว้
ช่วยกูด้วยเออ
ไว้ใจเพื่อนเอ้ยมาว่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคน
ชาแมน
เออ
เฮียมากันเต็ม เฮ้ย เฮ้ยมากันเต็มจริง
เอาเลยเอามากูเอากู
เอาให้กู
มา
เออ
ดูเอาไอ้จิ๊กคืนมาดิไม่ไม่คุ้มเลย
เว้ย ยังไงดียังไง
เดี๋ยวรอไอ้ปักเกิดกันเลยมันจะได้ล่อตีนได้เยอะๆหน่อย ชนะเพราะมันตายเมื่อกี้น่ะ
มาถูกทางแล้ว
เออ
เออไม่มีตัวรอดตีนแพ้
เออให้ให้มันโหมันทำหน้าที่นี้ได้ดีมากเลยคนน่าจะเกลียดมันเยอะอยู่
กี่แม่งเลย สัส
เฮ้ยเจอโอ้โหแม่ โอเคกูยอม
เฮ้ย ไหนวะ
เฮ้ยเยอะเยอะนิวเยอะอ๋อ
ไม่ไม่เห็น
ไม่เยอะ
มันเห็นเราไหม
ไง เฮ้ย
น่าจะเห็น
อาจจะเห็น นั่นแหละมันไปหามแล้ว
เออเอาช่วยปักช่วยปัก ไม่ทันเหรอ
เออวิลลันไปไหนแล้วไม่รู้
กูเฟกกิ้งบาร์ไม่ทัน
โอเคกูได้อะไรที่ออกมาจากต้นไม้แล้วชิบหายเถอะ
คือลูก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 อะไรลูกเกาลัด
อะ อะไรวะไอ้นี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมุกอะไรเนี่ย
ลูกสน
เอามาจากต้นไม้เกาลัดชิบหาย
หา
มึงมึงก็ไม่ทันใช่ไหม
จำต้นไม้ไม่ได้ต้น
โอ้ตามไม่ทันเลย เอาเอาจากต้นไม้
คือแบบ คือมึงต้องคิดแบบพันพันพันที่น่ารักน่ารักเลยนะเกาลัด
เอา ลูก ลูกกำลัด คือคือเอาลูกอย่างอื่น ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่นึกไม่ทันมีลูกอะไรบ้างวะ
ไม่จำเป็นต้องเอา
เออต้องแบบน่ารักน่ารักนะ
เออต้องมีตายบ้างแหละระเบิดตรงนั้นโอ้ย
โอ
เออ
มี
้
ตีระยะไกลก็ไม่ใช่ปัญหานะตายได้เหมือนกัน
เอจิตหมดแล้ว
เออได้ได้ได้
เออมันจะกลัวอะไรมันหมดแล้วระเบิดมันไม่วางหลายที่หรอก
มันมันตายสองตายสอง เออมีเจมอยู่ใช่ไหม
แล้วคือมีเต็มสุดสุดกูยังเช็คนะไม่
ปุ้ม
เออ
ไว้ใจ
ไม่ใจ
ไม่ไว้ใจอะไรทั้งสิ้น มีไหม
ไม่โอ้ไม่มีเซนที่ไม่ได้ซื้อมา
อ๋อ
เฮีย
อืม
จะแตกเลย
นี่
เฮ้ยวินลันโอ้ด้านบน
สวย
โอ้ไม่
สวย
เราเอาตรงนี้ให้แตกปะนิวตีให้แตกเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไปแบ็กว่ะ
เออไปแพ็คระวัง บอกเพื่อนกูนี่แหละต้องระวัง
เฮ้ยเอ้ย มาจากไหนไม่รู้อ้าอ้า อ้ามีเซนที่
น็อตหน้าสวนได้ปะ
ได้ได้ถ้ามึงว่าได้กูได้ปะ
ไอ้ไม่เริ่มไม่ได้ <laughs> ไปอ่ะ
สองสองใช่ไหมตอนนี้
มีระเบิดเออ
มามา
ไอ้เหี้ยไม่โดน
เดี๋ยวนะ
โอ้วิลลัน
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ยแบ็ค
ชิบหายแล้วไง
กับรัดกับรัด
เกาลัดเกาลัด
ตายไหมน็อต
โอ้
โอ้โหไม่มีไม่มีเกาลัดไง
ย ไม่มีไม่ใช่ไง
ไว้แบ็คคุณดาวอะ
ทำไมมันไม่ได้มันอยู่มันขาดอะไรวะอ๋อ
เฮ้ยเอาวะ เนี่ย
อ่ะ
ขาด
เอาไงดีวะ
มาเก็บไว้เผื่อ buyback
เออ
อ้าวโดนแล้ว
ฆ่าได้ปะ
กูโดนอะไรวะ
ฆ่าได้ฆ่าได้
อ่าได้อยากไม่ได้
เออฆ่าได้จำไม่ได้เอามัน
มันเกิดมันไม่เกิด
เอามันมันเกิด
น็อตเอาตัวเปลี่ยนนี่หรอ
เอาไอ้เหี้ย
เอาเออ เออเออฆ่าได้
เหี้ยแม่งลัดไม่ทัน มันมันยากจังวะ
อยากไม่ได้
เออหางั้นรอดตายกับไอ้เปรตระเบิดนี่แหละ ไหนลองดูซิว่ารอดจริงไหม เออ เมื่อกี้เสียงกดเหรอดังฮะ
เอาหาย
กดสองลูกมีสองลูก
โอ้ my god เออ เอ้า
เฮ้ยยังไม่ทันเดี๋ยวมันนะ
อืม เต็มที่ไปเลยจ้ะ
ฉันกำลังจะตาย
<laughs>
ระเบิดอยู่ไหนวะ
เอานี่เลย
เลือดกูเหลืออยู่พันเดียว
ไปไปหาไอ้นิวบอก
เออนิว สนุกไหมตรงนั้นอ่ะ
ไอ้ไม่ถึงไอ้สัตว์นี่ เออ
ได้ปะ <laughs> อ๋อสุดสุดผ่ามึงโกรธโกรธอยู่นะมึงอ่ะ
ดูเอสดูเอส
โกรธ
เหลืออยู่ที่เดียวแล้วติดแล้วติดไม้มัน
เฮ้ยเดี๋ยว
ออกไม่ได้
เฮ้ยปักกูไม่มีอะไรแล้ว
เออนิวเออ
โอ้
เอาเข้าไปปะล่ะ
เออมองไม่เห็นเอาใช่ไหม
ทิชชี่บายแบ็กว่ะ
วินลันกลัวอะไรกูเนี่ย หึกลัวอะไรกู หึ กลัวอะไรกู
เออเออเอ้ย
โอ้เออ
เออ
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 อะไร
เลือดมึงน้อยจัด อ่อยบักไม้วะเอามา
ไหววะจบเถอะ
เออเอาให้จบ
จินฮกอยู่ปะ จินฮก
เฮ้ยเล่นเอง
เอาแพ้แล้วเหรอแพ้แล้วเหรอ
เฮ้ยเอาเออว่ะชนะว่ะเนาะชนะก็เลิกใช่ไหม
เลยเลยเลย
เลิกผมไม่เลิกผมไม่เลิกแล้วตอนนี้ <laughs> อารมณ์มันพุ่งพล่านแล้ว
เอออารมณ์ลูกพี่กู
โอ้ มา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 
พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็เล่นต่อแล้วอะ
มา
เออ
ไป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 แล้วลอยกระทง
เออโทรลางานรอเลย
ไปมาแล้วไปแล้วลอย
ลอย
ผีกูไม่สนแล้ว
กระทงกระทง อะไร
อ่าชวนสิชวน
เดี๋ยวเล่นเกมนี้เล่นเกมหน้า
ไปเข้าในป้อมฆ่าทิชชี่โอ๊ย
เฮ้ยเอาว่ะ
มึงกลัวอะไรไปเนี่ย
ไม่เอาแม่งน่ารำคาญใหญ่เลยไหม ไปไปไป
แต่เนี่ยน็อตน็อตชนะน็อตชนะหรือแพ้เนี่ย
โอ้
ชนะครับผมเกมง่าย
โอ้เข้าก็ด
เออี
เกมง่ายๆปะ
เออเกมง่ายๆเอาได้ไง
กัดฟันมาแล้วกำหมัดรอแล้ว
กำลังร้องเดี๋ยวแม่งโดนฆ่าไปห้าหกตัว
เห็นเห็นวินรันปุ๊บมีเครื่องอะ
มีลันเดียว หนีก่อนแล้ว
อยู่ไหนวะชินกไอดีไหน
เนี่ยกด in